สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn นะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพยากรณ์ดวงชะตาประจำเดือนกุมภาพันธ์ ปี 2565 ค่ะ เราก็จะมาเช็คกันให้ทุกๆเดือนกันแบบนี้นะคะ เรามาดูกันเลยค่ะว่าในเดือนกุมภาพันธ์นี้ดวงชะตาของคุณจะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้างค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีธนูค่ะ ชาวธนูท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีธนู ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะ ผู้ที่เกิดในราศีธนูนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคมจนถึงวันที่ 15 มกราคมโดยประมาณค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีธนู ว่าในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปี 2565 นี้ ดวงชะตาของคุณจะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีธนูคะต้องอธิบายแบบนี้ก่อนค่ะว่าในเดือนกุมภาพันธ์นี้มีดวงดาวหลายดวงนะคะทำการโคจรโยกย้ายราศีค่ะ ไม่ว่าจะเป็นดาวพระพุธ ดาวพระศุกร์ ดาวพระอาทิตย์ หรือดาวพระอังคาร และดาวพระเกตนั่นเองนะคะ ต้องบอกว่าการโคจรโยกย้ายหลายดวงแบบนี้ มันส่งผลต่อเรื่องราว ส่งผลต่อเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นต่อตัวคุณค่ะ อาจจะมีหลายเรื่องหลายราวที่คุณจะต้องคิดต้องตัดสินใจในเดือนนี้นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างควรจะเป็นไปอย่างรอบคอบจะดีที่สุดนะ ในเดือนนี้นะคะเป็นเดือนที่ดาวพระพฤหัสดาวประจำเนื้อประจำตัวของคุณ ได้โคจรอยู่ในเรือนสหัชชะค่ะ และมีดาวพระอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะโคจรมาร่วมด้วย ตรงนี้ถือว่าเป็นดาวคู่มิตรใหญ่เลยนะ อาทิตย์เป็นมิตรกับครูค่ะ ส่งผลต่อคุณในเรื่องการงานและการเงินอย่างแน่นอน เราไปเช็คกันทีละเรื่องเลยนะคะ สมัยขอเริ่มต้นที่เรื่องการงานก่อนเลยค่ะสำหรับชาวลัคนาราศีธนู คุณจะหยิบจับทำสิ่งใด คุณจะเจอกับเพื่อนหรือกัลยาณมิตรที่ดีที่มาคอยช่วยเหลือเกื้อหนุน อาจจะเป็นลักษณะของญาติพี่น้องหรือเพื่อนฝูงหรือเพื่อนที่ทำงานก็ตามแต่นะคะ มีโอกาสที่ชาวลัคนาราศีธนู จะมีชื่อเสียงเพิ่มมากยิ่งขึ้น มีคนรู้จักคุณมากยิ่งขึ้น ยิ่งดาวพระอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนสุภะมาโคจรร่วมกันกับดาวพระพฤหัสในครั้งนี้ใครที่ทำงานเกี่ยวกับออนไลน์เป็นเน็ตไอดอลเป็นยูทูบเบอร์ก็ตามแต่นะคะ คุณจะมีผู้ติดตามเพิ่มมากขึ้นค่ะ จะมีคนรู้จัก จะมีคนเห็นผลงานของคุณ จะเป็นที่ยอมรับในวงกว้างมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ประกอบกันกับดาวพระศุกร์ดาวเจ้าเรือนลาภะก็ได้โคจรมาทับเนื้อทับตัว จนถึงวันที่ 22 กุมภาพันธ์ ปี 2565 ด้วยนะคะ ซึ่งดาวพระศุกร์ดวงนี้ได้ตำแหน่งได้เกณฑ์เป็นมหาจักรค่ะ มหาจักรหมายถึงต้องต่อสู้ต้องดิ้นรนต้องฝ่าฟัน ถึงจะมีโอกาสสำเร็จนะคะ เพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีธนูท่านใดที่ทำงานเป็นทีมเป็นกลุ่มนะ คุณจะต้องพยายามให้มากเลยนะคะ ถ้าเกิดปัญหากันก็ต้องคอยแก้ คอยช่วยเหลือกันจะดีกว่านะคะ ใครที่งานติดขัด ใครที่งานมีปัญหา ใครที่ต้องเจอกับการแก้ปัญหาบ่อยๆ สุดท้ายแล้วคุณจะหาทางออก คุณจะหาทางแก้ได้ค่ะ ต้องระมัดระวังการมีปากเสียงในที่ทำงานนะคะ อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานหรือหัวหน้างาน หรือมีปากเสียงกับลูกค้าก็ตามแต่ ทุกสิ่งทุกอย่างต้องเป็นไปอย่างใจเย็นนะ ระมัดระวังการขัดแย้งทางผลประโยชน์ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเอกสารสัญญาคำพูดต่างๆนะ เพราะในช่วงต้นเดือนดาวพระพุธโคจรมาเจอกันกับดาวพระอังคาร ซึ่งทั้งสองดาวนี้ก็เป็นดาวคู่อริ เป็นคู่ขัดแย้งกันด้วยนะคะ ก็ต้องบอกว่าในช่วงการงานใครจะไปคุยผลประโยชน์ ใครจะไปเซ็นสัญญาอะไรต้องอาศัยความรอบคอบให้มากขึ้นค่ะ มีเกณฑ์ที่คุณจะได้ทำงานเกี่ยวกับออนไลน์เหมือนที่สมัยบอกไปเมื่อสักครู่นี้ และจะมีเกณฑ์ที่จะได้รับผู้ติดตามเพิ่มนะคะ มีโอกาสที่จะเป็นที่รู้จักมีชื่อเสียงตามลำดับค่ะในช่วงปลายเดือนดาวพระอังคารเจอกันกับดาวพระเสาร์สองดาวนี้ก็เป็นคู่ศัตรูกันอีกเช่นเดียวกันนะคะ ต้องระมัดระวังปัญหาเก่าๆที่จะตามมาในด้านการงานค่ะ อาจจะเป็นปัญหาที่คุณเคยแก้แล้ว คุณเคยรับมือแล้ว มันอาจจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งก็เป็นไปได้นะคะ รวมถึงชาวลัคนาราศีธนูท่านใดที่มีความลับหรือมีข้อมูลอะไรลับๆ มันมีเกณฑ์ที่จะถูกเปิดเผยมาด้วยเช่นกันค่ะ ข่าวดีของคุณนะคะในเดือนกุมภาพันธ์นี้คุณยังมีการได้รับโอกาสจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อได้รับโอกาสมาจงทำโอกาสตรงนั้นให้ดีที่สุดนะคะ คุณต้องเต็มที่กับสิ่งที่คุณได้รับมา อย่าพยายามนึกถึงสิ่งที่เราขาด ต้องพยายามจัดการสิ่งที่เรามีจะดีที่สุดค่ะ ส่วนใครที่ตกงานว่างงานมีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวดีนะคะ ส่วนใครที่มีงานทำอยู่แล้ว มีเกณฑ์ที่คุณจะได้ขยับขยายธุรกิจขยับขยายกิจการ เกิดโปรเจกต์ใหม่ หรือว่ามีหน้าที่รับผิดชอบที่มันมากขึ้นก็เป็นไปได้ค่ะ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีสำหรับเรื่องราวการงานของชาวลัคนาราศีธนูนะคะต่อมาค่ะ การเงินกันบ้างค่ะ ดาวพระเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนการเงิน และได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในขณะนี้ ต้องบอกว่าชาวลัคนาราศีธนูเมื่อคุณเจอปัญหาหรือติดขัดเกี่ยวกับเรื่องของการเงินอย่างไรก็ตามแต่ คุณจะหาทางออกได้ทางแก้ได้มีคนในครอบครัวคอยช่วยเหลือเกื้อหนุนดีนั่นเองค่ะและดาวพระศุกร์ดาวเจ้าเรือนลาภะในขณะนี้โคจรทับดวงชะตาคุณอยู่นะคะ เรียกได้ว่ามีโชคมีลาภมีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่กันเลยทีเดียวค่ะ เหนื่อยหน่อยนะแต่ได้เงินนะ ดาวพระศุกร์โคจรถอยหลังมา อาจจะมีปัญหาจุกจิกใจ อาจจะมีคนมากวนใจ อาจจะมีคนทำให้งานคุณมันล่าช้าแล้วก็ได้เงินช้าตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องใจเย็นๆ ต้องเพิ่มความระมัดระวังและรอบคอบให้มากนะคะ ในช่วงปลายเดือนสำหรับชาวลัคนาราศีธนูนะคะ มีเกณฑ์ที่คุณจะติดติดขัดขัดอยู่บ้างในเรื่องของการเงินนะคะ มีเกณฑ์ที่คุณจะต้องใช้เงินก้อน หรืออาจจะเป็นลักษณะที่อาจจะต้องยื่นมือไปช่วยเหลือเรื่องการเงินให้กับคนอื่น หรือมีคนมาหยิบยืมเงินคุณก็ตามแต่นะคะ เพราะดาวพระศุกร์และดาวพระเสาร์เป็นเสี้ยนศัตรูค่ะ เมื่อโคจรมาเจอกันแบบนี้ต้องรอบคอบทางด้านการเงินให้มากขึ้นนะคะ อีกประการหนึ่งมีเกณฑ์ที่คุณจะใช้จ่ายภายในครอบครัว หรือจ่ายไปกับของเสียของพังค่อนข้างเยอะเช่นเดียวกันค่ะ เรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะ ชาวลัคนาราศีธนูยังถือว่ามีความรักที่ดีแฮปปี้นะ ใครที่มีคู่มีคนรักหรือแต่งงานเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วก็ตาม ต่างคนต่างอยากทำงาน ต่างคนต่างอยากทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีค่ะ อาจจะได้คุยกันน้อยลง อาจจะมีการปรึกษากันน้อยลง หรือได้เจอกันน้อยลง แต่ไม่ต้องกังวลใจไปนะ ความสัมพันธ์ยังเหมือนเดิมค่ะ ส่วนใครที่ยังโสดนะ ต้องบอกว่าค่อนข้างมีเสน่ห์เลย เสน่ห์ในที่นี้คือมีคนอยากร่วมงานกับคุณ มีคนเข้ามาจีบเข้ามาชอบคุณ มีเสน่ห์ทางด้านการงาน คนอื่นเห็นเขาก็ชื่นชอบในผลงานคุณ ในด้านความรัก มีคนเล็งคุณไว้ มีคนแอบชอบคุณทั้งโดยตรง หรือว่าอาจจะเป็นลักษณะที่คุณไม่รู้ เขาอาจจะแอบชอบเงียบๆแบบนี้ก็เป็นไปได้นะคะ คร่าวๆประมาณนี้สำหรับชาวลัคนาราศีธนูค่ะ สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวลัคนาราศีธนูทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ